ไม่ทราบว่าในห้องนี้มีใคร คนในครอบครัวของคุณ หรือคนที่คุณรักกำลังหรือเคยต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งบ้างไหมคะ เยอะพอสมควรเลยเนาะ ครอบครัวคุณเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ คุณเป็นเด็กต่างจังหวัด คุณเติบโตมาในบ้านที่มีคุณยายหรือว่าอาม่าอยู่ด้วย ตอนเด็กๆเนี่ยจำได้ว่าชอบไปนอนเล่นในห้องอาม่าเพราะเป็นห้องเดียวที่เปิดแอร์ได้ตลอดเวลา อาม่าเป็นผู้หญิงตัวสูงใหญ่ค่ะ แล้วก็เสียงดังดูน่าเกรงขามมาก แต่ว่าจริงๆแล้วใจดี อาม่าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งค่ะ ตอนนั้นจำได้ว่าคุณทราบข่าวตอนเรียนจบกลับมายังไม่เกินสามเดือนเลย ตรวจพบในระยะท้ายๆละ ลูกหลานเนี่ยพาอาม่าไปหาหมอ วางแผนการรักษา คุณหมอบอกว่าน่าจะมีโอกาสหาย แต่น่าเสียดายค่ะ วันนั้นอาม่าตัดสินใจที่จะไม่รับการรักษา อาม่ากลัวค่ะ วันนั้นที่หน้าห้องตรวจนี่จำได้แม่นเลย เรานั่งด้วยกัน อาม่าที่เข้มแข็งของเราในวัยเด็กเนี่ย ท่านนั่งอยู่บนรถเข็น เรียกชื่อเราเบาๆ จับมือจับแขนเราบอกว่าแม่อยากกลับบ้าน แม่ไม่อยากรักษาแล้ว อาม่ากลัวที่จะต้องเจ็บไปมากกว่านี้ อาม่ากลัวการรักษา กลัวการต้องใช้ยามะเร็ง ในวันนั้นเนี่ยคุณรู้สึกว่าเราเป็นเภสัชกรอะเรียนเรื่องยามา ในวันที่อาม่าปฏิเสธการรักษา เรากลับช่วยอะไรไม่ได้เลย วันนั้นถึงแม้ว่าคุณจะพวกเราตัดสินใจพาอาม่ากลับบ้านนะคะ เราเคารพการตัดสินใจของอาม่า น่าเสียดายที่อาม่าจากพวกเราไปประมาณไม่เกินปีหนึ่งหลังจากได้รับการวินิจฉัย ไม่เคยมีวันไหนเลยที่เรารู้สึกไร้ความสามารถไร้ประโยชน์เท่านั้นเลย คุณเรียนเป็นเภสัชกรเรียนเรื่องยามาห้าปี ทำปริญญาเอกด้านวิศวกรรมนาโนที่ทำวิจัยเรื่องยา พัฒนายารักษาโรคติดเชื้อและโรคมะเร็งมา วันนั้นเป็นวันที่รู้สึกโหไร้ประโยชน์สุดๆเลยเรียนมาเป็นสิบปีช่วยคนที่เรารักยังไม่ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันนั้นเอง เราก็มีคำถามในหัวมากมาย ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถตรวจเจอโรคได้เร็วกว่านี้ ถ้าการรักษามันมีประสิทธิภาพ มันง่าย และมันไม่เจ็บปวด ทุกๆอย่างมันก็คงจะง่ายกว่านี้ มันน่าจะดีกว่านี้ และคุณเองไม่ได้มีคำถามเดียว น่าจะพร้อมๆกับหลายคนในห้องนี้ คุณเชื่อไหมคะ ทั่วโลกตอนนี้คนมากกว่า สามสิบ ล้านคนกำลังเจอปัญหาเดียวกัน ต้องใช้ยามะเร็งและทนกับผลข้างเคียงของมัน ในปีที่แล้ว ทุกๆหนึ่งนาทีที่ผ่านไป มีคนไข้ สิบแปด คนต้องเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง คุณคิดว่าเราไม่ควรจะอยู่ในโลกที่มีคนไข้หรือใครคนไหนเลยที่จะต้องเจ็บปวดมากขึ้นจากการใช้ยาหรือจากการรักษา เราไม่ควรจะต้องมานั่งตัดสินใจอะว่าเราจะรับหรือไม่รับการรักษาถ้ามันมีโอกาสหาย เพียงแค่ถ้าเราตรวจเจอโรคได้เร็วมากขึ้น ถ้าการรักษามันมีประสิทธิภาพ ผลข้างเคียงน้อย มันง่ายและมันไม่เจ็บปวด แต่ว่าไอ้ความเจ็บปวดจากการรักษาอะไรนี่แหละค่ะ มันเรียกว่าผลข้างเคียงของยา หรือว่า side effects มันเกิดจากการที่ยามันไปออกฤทธิ์ไม่ถูกที่ในที่ที่เราไม่ต้องการ แต่ว่าการที่จะให้มันไปออกฤทธิ์ในที่ที่มันต้องการได้เนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนคงเคยไม่สบาย คงเคยกินยา เคยสงสัยไหมคะว่ายามันไปออกฤทธิ์ได้ยังไง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรารู้สึกเจ็บคอไปหาหมอ หมอบอกว่าอ่ะติดเชื้อให้ยาฆ่าเชื้อหรือว่ายาปฏิชีวนะมา วันที่เราได้เม็ดยามา ขอเรียกว่าการเดินทางของเม็ดยาละกันนะคะ มีสี่ด่านอรหันต์ด้วยกันกว่าจะไปออกฤทธิ์ได้ กว่าที่ยามจะไปฆ่าเชื้อที่คอได้เนี่ย พอกินยาเข้าไปปุ๊บ ด่านแรกที่มันต้องเจอคือกระเพาะอาหาร ในกระเพาะมีกรดค่ะ กรดเนี่ยก็ทำลายยาไปบางส่วนละ ผ่านกระเพาะอาหารไปเจอลำไส้เล็ก ยาเนี่ยจะต้องพยายามผ่านผนังลำไส้เล็กเข้าไปเพื่อเข้าสู่กระแสเลือดให้ได้ ในขณะเดียวกันก่อนที่จะเข้าสู่กระแสเลือดเจอดักไว้ที่ด่านที่สามค่ะ คือตับ ตับเป็นอวัยวะที่มีเอนไซม์เยอะมากยาบางตัวเนี่ยถูกทำลายไปเกินครึ่งละที่ด่านนี้ ถ้ามันเข้าสู่กระแสเลือดได้ แน่นอนว่ามันต้องกระจายไปทั่วร่างกายกว่ายาพวกนั้นจะบังเอิญไปเจอเชื้อที่คอแล้วก็ฆ่าเชื้อตรงนั้นได้ ทีนี้ถ้าเรารับยาไปในขนาดที่น้อยเกินไป ยามันก็อาจจะเดินทางไปไม่ถึงเป้าหมายที่ต้องการได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราขี้ลืมกินยาแบบมื้อเว้นมื้อวันเว้นวัน ขนาดยามันก็ไม่ถึงที่ต้องการ นอกจากโรคไม่หาย เชื้อไม่ตาย แถมยังอาจจะได้เชื้อดื้อยาติดตัวกลับมาด้วย สิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็คือขนาดยาที่เหมาะสม มันต้องสูงเพียงพอที่จะรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกัน ต้องไม่สูงเกินไปจนเกิดความเป็นพิษ มันต้องอยู่ในช่วงระหว่างสองเส้นนั้น ถ้าสมมติว่าซองยาเขียนว่าให้ทานครั้งละเม็ดวันละสามครั้งตลอดกันสิบวัน ตลอดสิบวันนี้ระดับยาในร่างกายก็จะขึ้นขึ้นลงลงเพื่อรักษาให้อยู่ในช่วงที่ต้องการ นอกจากระดับยาต้องเหมาะสมแล้ว ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มันต้องไปทั่วร่างกายก่อนที่จะออกฤทธิ์ได้นี่แหละค่ะ แต่ว่า อ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าห้องนี้เป็นร่างกายของเรา แล้วเราเห็นยุงบินอยู่สองสามตัว ยุงตัวนั้นอาจจะเปรียบเสมือนเซลล์มะเร็ง หรือว่าเชื้อร้ายที่เราต้องการกำจัด เราหยิบสเปรย์มาฉีด ไปทั่วห้องเลยตอนนี้ ปรากฏว่ายุงร้ายตายเรียบ แมลงหวี่แมลงวันในห้องหรือแม้แต่ทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือร่างกายของเราที่ต้องได้รับขณะที่ได้รับยา ในส่วนที่ไม่ต้องการเซลล์ปกติก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ทีนี้ถ้ายามันไม่ร้ายแรงเนี่ยผลกระทบมันก็ไม่ได้ร้ายแรงมาก แต่ถ้ายามันมีความเป็นพิษหรืออันตรายสูง อย่างเช่นยามะเร็ง ผลข้างเคียงก็ร้ายแรงไปด้วย ยามะเร็งเนี่ยเป็นยาที่ เอาไว้ฆ่าเซลล์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วอย่างเซลล์มะเร็ง ทีนี้ถ้ามันไปเจอเซลล์มะเร็งมันก็ทำหน้าที่ของมันก็คือฆ่าเซลล์มะเร็ง ในขณะเดียวกัน ถ้ามันไปเจอเซลล์รากผม เซลล์ในทางเดินอาหาร เซลล์เม็ดเลือดในไขสันหลังมันก็ทำลายหมด นั่นทำให้คนไข้ที่ได้รับยา มีอาการผมร่วง คลื่นไส้อาเจียน ติดเชื้อง่าย ออกไปไหนไม่ได้ ร่างกายอ่อนแออ่อนเพลีย มีการปวดแสบปวดร้อน อาการพวกนี้นะคะ เราเคยบอกคนไข้ บอกว่า เฮ้ย อดทนนะ ต้องอดทนให้ได้ แลกกับการที่รักษามะเร็งหายได้เลยนะ แต่พอมันเกิดขึ้นกับครอบครัวกับคนที่เรารักจริงๆเนี่ย มันยากมากเลยที่จะบอกแบบนั้น บอกให้เขาทน สุดท้ายแล้วเนี่ย เรา พอเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวมันทำให้คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งจริงๆอะค่ะว่าผลกระทบเนี่ย มันเกิดทั้งร่างกายทั้งจิตใจของทั้งคนไข้เองและญาติที่ดูแล เราต้องการยาที่ดีกว่านี้ค่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่ายาที่ใช้อยู่มีอยู่มันดีไม่พอหรอกนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะออกฤทธิ์ไม่ถูกที่ก็ได้ เหมือนเราพยายามขับรถไป มันไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางสักที มันไม่ใช่ว่ารถมันไม่ดี แต่ว่าเราอาจจะกำลังหลงทางอยู่ก็ได้ เทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถและมันกำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเรานะคะ ในทางการแพทย์ก็เหมือนกัน และเทคโนโลยีที่น่าจะแก้ปัญหานี้ได้ ก็คือนาโนเทคโนโลยีค่ะ เทคโนโลยีเล็กๆที่น่าจะแก้ปัญหาใหญ่ๆระดับโลกนี้ได้ แล้วไอ้นาโนที่ว่าเล็กเนี่ยมันเล็กขนาดไหน เทียบกับเส้นผมนะคะ ที่เรามองเห็นเนี่ย ยานาโนเล็กกว่าเส้นผมประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น เท่า ขนาดของยานาโนเนี่ยประมาณ สิบถึงหนึ่งร้อย นาโนเมตร เราสามารถใส่โมเลกุลของยาเข้าไปในอนุภาคนาโนหนึ่งอนุภาคเนี่ยได้เป็นร้อยเป็นพันโมเลกุลเลย เราสามารถออกแบบยานาโนให้ทนกรดทนเอนไซม์ไหลเวียนในกระแสเลือดได้นานมากขึ้น ออกฤทธิ์ได้ยาวนานมากขึ้นที่สำคัญเราสามารถใส่โมเลกุลให้ล็อกเป้าหมายได้ มันเหมือนกับการที่เราใส่ยาไปในรถบรรทุกแล้วมี จี พี เอส กดจุดเป้าหมายปลายทางแน่นอน รับรองว่า ส่งถึงเป้าหมายไม่มีหลงทางแน่นอน อีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่เราใส่ยาไปในอนุภาคนาโนได้เนี่ยค่ะ จำได้ไหมคะว่าถ้าเรากินยาเราต้องระดับยาต้องขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในช่วงที่ต้องการ ยานาโนสามารถควบคุมการปลดปล่อยยาให้อยู่ในช่วงที่ต้องการได้คงที่มากขึ้นและยาวนานมากขึ้น ฟังเหมือน น่าจะเป็นนิยายวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นจริงยาก แต่นี่แหละค่ะงานวิจัยที่นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนพยายามทำมาตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้นะคะ ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์การแพทย์ระดับโมเลกุลเนี่ยมันทำให้เรารู้แล้วค่ะว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยหน้าตาแตกต่างจากเซลล์ปกติยังไง แบคทีเรียชนิดที่ไม่ดีเนี่ยหน้าตาแตกต่างจากแบคทีเรียชนิดที่ดียังไง เราดึงความแตกต่างตรงนั้นค่ะ มาออกแบบยานาโนให้จับได้แบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวร้าย ยกตัวอย่างเช่น เข้าไปดูใกล้ๆ ถ้าสมมติว่าสำหรับโรคมะเร็งเนี่ยเราสามารถออกแบบยานาโนให้จับเฉพาะกับเซลล์มะเร็งได้ โดยที่ยาจะปลดปล่อยเฉพาะเมื่อเจอเซลล์มะเร็ง แล้วก็เซลล์ปกติหรือว่าเนื้อเยื่อปกติเนี่ยจะได้รับผลกระทบน้อยมาก นั่นทำให้ผลข้างเคียงลดลงคุณภาพชีวิตของคนไข้ก็ดีขึ้นได้ด้วย ในขณะที่เทคโนโลยีเดียวกันสามารถใช้กับโรคติดเชื้อดื้อยาได้เช่นกัน ถ้าสมมติว่ามันจับเฉพาะหรือยาไปออกฤทธิ์เฉพาะ บริเวณที่มันติดเชื้อโดยที่ไม่ทำลายหรือไม่ทำร้ายแบคทีเรียชนิดดีในร่างกายหรือเซลล์ปกติในร่างกาย การรักษาก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดอัตราการดื้อยาได้ ความโชคดีอย่างหนึ่งของกุลนะคะ ตอนที่ทำงานวิจัยเรียนด้านนี้เรามีโอกาสได้ไปทำงานในประเทศที่มีการวิจัยมันก้าวหน้าอย่างอเมริกาและเยอรมัน มันทำให้กุลเห็นว่าเฮ้ยงานวิจัยจากแลบนี่แหละ มันเอาไปใช้ได้จริง มันสามารถช่วยคนไข้ได้จริงๆ มันเกิดที่นั่นได้มันก็ควรจะเกิดในบ้านเราได้เหมือนกัน โชคร้ายอย่างหนึ่งคือตอนกลับมาใหม่ๆเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังก็เจอเคสมา มันทำให้เรารู้สึกลังเลไม่แน่ใจว่าเราจะทำยังไงต่อไปดี เรารู้สึกว่างานวิจัยที่ทำมาสิบปีมันช่วยคนที่เรารักยังไม่ได้เลยอะ แต่ว่าในขณะเดียวกันอีกความคิดหนึ่งที่ผุดขึ้นมาก็คือถ้าเราละทิ้งความพยายามตอนนี้ถ้าเราไม่ทำต่อ เราก็จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย นั่นทำให้เราเริ่มทำงานวิจัยในเมืองไทยต่อค่ะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดของบ้านเรากว่าจะมีพื้นที่ทำแลบเครื่องไม้เครื่องมือราคาแพงที่เริ่มทำงานได้ก็ต้องใช้เวลาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่สนับสนุนมาตลอด อีกประการหนึ่งที่คุณคิดว่าจะทำให้งานประสบความสำเร็จได้ก็คือเราต้องทำงานกันเป็นทีมค่ะการทำงานร่วมกับคนที่มีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายทั้งจากในและต่างประเทศก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้น แต่ว่างานวิจัยที่ตอนนี้ที่เริ่มทำอยู่นะคะในห้องแลบตอนนี้ก็มีงานวิจัยที่ทำยานาโนสำหรับการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าที่รักษาและติดตามการรักษาได้ไปพร้อมกันการใช้วัสดุนาโนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโรคติดเชื้อดื้อยาชนิดอันรุนแรงแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อ เราใช้วัสดุนาโนมาพัฒนาชิปอันเล็กๆเพื่อให้ตรวจเซลล์มะเร็งในเลือดได้โดยที่หลีกเลี่ยงการเจาะชิ้นเนื้อ เราใช้วัสดุนาโนมาทำให้นำส่งยาทางผิวหนังได้คนที่กลัวเข็มอย่างกุลก็สามารถใช้ได้หรือว่าเด็กๆก็น่าจะใช้ได้ และด้วยนาโนเทคโนโลยีเดียวกันนี้เองนะคะที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็กำลังพยายามทำอยู่เพื่อแก้ปัญหายากๆในทางการแพทย์อย่างเช่น การใช้นาโนเทคโนโลยีเพื่อนำส่งยาเข้าสู่สมองเพื่อรักษาอัลไซเมอร์ การพัฒนาวัคซีนสำหรับโรคมะเร็ง ป้องกันก่อนที่จะเกิดโรค หรือการใช้นาโนเทคโนโลยีร่วมกับการตรวจยีนเพื่อพัฒนาการรักษาแบบเฉพาะบุคคล หรือที่เรียกว่า personalized medicine การใช้วัสดุนาโนเพื่อพัฒนาเครื่องตรวจจับเครื่องตรวจวินิจฉัยโรค ให้สามารถตรวจโรคได้ตั้งแต่ระยะเนิ่นๆก่อนที่โรคจะแสดงอาการ แต่ว่างานวิจัยที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าทำวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้มันจะออกมาใช้ได้เลย มันต้องใช้เวลา แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือ เราทดลองกับเซลล์ในห้องแลบมันได้ผล เราทดลองรักษาสัตว์ที่ไม่สบายมันได้ผล แต่มันยังมีขั้นตอนอีกมากและต้องใช้เงินมหาศาลที่จะทำให้งานวิจัยทางการแพทย์อันหนึ่งเนี่ยออกไปใช้ได้จริงในคนไข้ อาจจะเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี คนเรานะคะมีแนวโน้มที่จะมีอายุมากขึ้น มีอายุยืนยาวขึ้น อย่างหนึ่งที่คุณแน่ใจก็คือเราไม่ได้ต้องการมีแค่อายุที่ยืนยาว แต่ว่าคุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพที่แข็งแรงเนี่ย นั่นคือสิ่งที่เราต้องการด้วย ถ้าเรามีเทคโนโลยีที่สามารถทำให้ตรวจโรคได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าการรักษามันมีประสิทธิภาพ มันง่าย และมันไม่เจ็บปวด คุณภาพชีวิตของเราก็น่าจะดีขึ้น เราน่าจะช่วยคนไข้ได้อีกเยอะเลยค่ะ เทคโนโลยีที่น่าจะทำให้เกิดขึ้นได้จริง คุณเชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นนาโนเทคโนโลยี คุณหวังว่าถึงแม้ว่างานวิจัยที่ทำในวันนี้จะไม่สามารถช่วยอาม่าในวันที่ผ่านไปแล้วได้ แต่คุณมั่นใจและเชื่อว่าวันหนึ่งอีก ห้า ปี สิบ ปี หรือในช่วงชีวิตของเรานี่แหละ งานวิจัยแบบนี้จะช่วยเหลือคนอื่นได้ และเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาม่าที่ปฏิเสธการรักษาเพราะกลัวผลข้างเคียงหรือคนไข้ที่ต้องทรมานจากผลข้างเคียงของยา จะไม่ต้องเกิดขึ้นกับใครอีกเลย ขอบคุณมากค่ะ